ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี 2026 วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่อนาคตที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยจุดมุ่งหมาย อนาคตที่หล่อหลอมด้วยเหล็กกล้า ความมั่นใจและการออกแบบที่ชาญฉลาดเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้สัมผัสไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง รถกระบะ Isuzu KB 87 ปี 2026 จินตนาการถึงวิวัฒนาการขั้นต่อไปของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและนวัตกรรมสมัยใหม่สร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่เพียงแค่ขับรถ แต่เป็นผู้นำในการเดินทางของพวกเขา ไม่ว่าถนนทางลูกรังหรือดินแดนที่ไม่คุ้นเคยจะพาพวกเขาไปที่ไหน ตั้งแต่แรกเห็น Isuzu KB 87 ปี 2026 ให้ความรู้สึกถึงความสง่างามอย่างเงียบๆรถกระบะที่ไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้คนสนใจ แต่กลับดึงดูดความสนใจได้อย่างง่ายดายท่าทางของมันกว้างและมั่นคงปักหลักอย่างแน่วแน่ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโลก ดีไซน์ด้านหน้าดูโดดเด่นและประณีตไปพร้อมๆกันด้วยกระจังหน้าทรงพลังที่สะท้อนถึง DNA แห่งความขยันขันแข็งของอีซูผสานกับความทันสมัยที่บ่งบอกความเป็นรถปี 2026 อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังไหลลื่นอย่างมีจุดประสงค์ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และสร้างความโดดเด่นทำให้รถดูปราดเปรียวแม้ขณะจอดอยู่กับที่ เมื่อเดินรอบตัวรถสัดส่วนต่างๆ ดูลงตัวนี่คือรถกระบะที่สร้างมาเพื่อทำงาน เพื่อสำรวจและเพื่อสร้างความประทับใจซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความทนทาน ในขณะที่ด้านข้างที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพและวิศวกรรมขั้นสูง KB87 ให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะที่เข้าใจความสมดุล พลังที่สมดุลกับการควบคุมความดุดันที่สมดุลกับความสง่างาม ทุกแผงดูเหมือนได้รับการออกแบบอย่างตั้งใจ รูปทรงที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ในขณะเดียวกันก็ดูหรูหราพอสำหรับท้องถนนในเมือง ลองเข้ามาใกล้ๆ และจินตนาการถึงการออกแบบแสงไฟ ไฟหน้าเลดที่คมชัดตัดผ่านความมืดราวกับเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูง ออกแบบมาไม่เพียงแต่เพื่อส่องสว่างถนน แต่ยังเพื่อกำหนดเอกลักษณ์ของรถกระบะอีกด้วย ไฟวิ่งกลางวันสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จดจำได้ทันทีขณะที่ไฟท้ายช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ให้ดูสะอาดตาและมั่นใจ นี่คือรถกระบะที่ดูดีไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าไซต์ก่อสร้างหรือหน้าบ้านสมัยใหม่ ลองนึกภาพการเปิดประตูและก้าวเข้าไปใน Isuzu KB 87 ปี 2026 ภายในบอกเล่าเรื่องราวขององค์การพัฒนา นี่ไม่ใช่แค่ห้องโดยสารรถบรรทุกใช้งานทั่วไปอีกต่อไป มันคือพื้นที่ที่ออกแบบมาสำหรับการขับขี่ระยะไกล วันที่หนักหน่วงและช่วงเวลาที่เงียบสงบวัสดุให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจ แต่ก็มีความประณีตพื้นผิวถูกสร้างขึ้นมาให้ทนทาน ทนต่อการสึกหรอฝุ่นและกาลเวลาในขณะเดียวกันก็มอบความสะดวกสบายที่ทำให้ทุกการเดินทางเป็นที่น่าเพลิดเพลิน ตำแหน่งการขับขี่ให้ความรู้สึกควบคุมได้ดี จากที่นั่งคนขับคุณสามารถมองเห็นถนนได้อย่างชัดเจน ให้ความมั่นใจไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือบนพื้นที่ขรุขระ พวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคงและตอบสนองได้ดีในมือของคุณ ออกแบบมาเพื่อให้การตอบสนองที่แม่นยำโดยไม่ทำให้เมื่อยล้า ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมใช้งานง่าย และเข้าถึงได้ง่ายดังนั้นคุณจึงมุ่งเน้นไปที่การขับขี่เสมอ เทคโนโลยีใน Isuzu KB 87 ปี 2026 ถูกออกแบบมาให้ชาญฉลาดไม่ซับซ้อนเกินไปจอแสดงผลดิจิทัลที่ทันสมัยติดตั้งอย่างลงตัวบนแผงหน้าปัด แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ความเร็วข้อมูลน้ำมันเชื้อเพลิงระบบนำทางและสถานะรถถูกนำเสนอในลักษณะที่ช่วยสนับสนุนผู้ขับขี่มากกว่าที่จะทำให้เสียสมาธิ การเชื่อมต่อเป็นไปอย่างราบรื่น ช่วยให้โทรศัพท์เพลงและระบบนำทางของคุณทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเชื่อมต่อและควบคุมได้ ความสะดวกสบายก็ไม่ถูกละเลยเบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่เป็นเวลานาน ไม่ว่าคุณจะขับรถในเมืองหรือข้ามพรมแดน เบาะจะยึดคุณไว้อย่างมั่นคงระหว่างการผจญภัยแบบออฟโรด ในขณะเดียวกันก็ยังคงความสะดวกสบายระหว่างการขับขี่บนทางหลวง ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับการพิจารณาเช่นกัน ด้วยพื้นที่วางขาที่เพียงพอและรายละเอียดที่คิดมาอย่างดีทำให้ KB 87 เป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงสำหรับครอบครัว กลุ่มเพื่อนและทีมงาน ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่กำหนดความเป็นรถกระบะอย่างแท้จริง นั่นก็คือสมรรถนะ Isuzu KB 87 ปี 2026 ถูกออกแบบมาให้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพ สร้างขึ้นโดยคำนึงถึงความน่าเชื่อถือระดับตำนานของ Isuzu นี่คือเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อส่งมอบแรงบิดที่แข็งแกร่ง พลังการดึงที่สำคัญเมื่อบรรทุกของหนักหรือปีนขึ้นทางลาดชัน มันไม่ได้เน้นตัวเลขที่หวือหวา แต่เน้นความแข็งแกร่งที่เชื่อถือได้ซึ่งแสดงให้เห็นทุกวันโดยไม่มีปัญหา การเร่งความเร็วให้ความรู้สึกมั่นใจและควบคุมได้ เครื่องยนต์ตอบสนองได้อย่างราบรื่น ส่งมอบกำลังเมื่อคุณต้องการมากที่สุด ไม่ว่าคุณจะกำลังเข้าสู่ทางหลวงหรือลากอุปกรณ์ KB87 ก็ให้ความรู้สึกที่พร้อมและมั่นคง ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์เช่นกัน ด้วยวิศวกรรมสมัยใหม่ที่มุ่งเน้นการลดการบริโภค โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพทำให้เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับการใช้งานทั้งในเชิงธุรกิจและส่วนบุคคล ระบบส่งกำลังทำงานร่วมกับเครื่องยนต์อย่างลงตัว เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นแบบอัตโนมัติหรือแบบแมนนวล ก็ได้รับการออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพที่ยากลำบากในขณะที่ยังคงใช้งานง่าย ระบบขับเคลื่อนให้ความมั่นใจบนพื้นผิวที่แตกต่างกัน ตั้งแต่แอสฟัลต์ไปจนถึงกรวดโคลนและทรายนี่คือรถบรรทุกที่ชวนให้คุณไปไกลกว่าเดิม สำรวจโลกกว้าง